สวัสดีทีมสิงห์นะคะ มาเดือนกรกฎาคมนะคะ แม่หมอโซจะมาเช็คพลังงานไพ่ให้กับคุณนะคะ ว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไรจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะคะไพ่จะให้คำแนะนำกับเราอย่างไรนะคะพลังงานในเดือนนี้ของคุณนะคะ ได้ไพ่เป็น5ถ้วยนะคะสำหรับทีมสิงห์นะคะ ในเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่เราเนี่ยจะเป็นเดือนในการปลดปล่อยนะคะ ให้เราเคลียร์สิ่งต่างๆ ที่เรายังรู้สึกว่าเรายังเสียอกเสียใจกับมันนะคะ เสียอกเสียดาย เสียดายโอกาส เสียใจกับเรื่องที่ผ่านมา ยังมีอะไรบางอย่างที่มันยังค้างอยู่ในความคิดในจิตใจของเรานะไพ่บอกว่าโอกาสนั้นผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ คุณจะไม่มีพื้นที่รับสิ่งใหม่ๆ ถ้าเราไม่เคลียร์อะไรออกไปจากใจก่อน เพราะฉะนั้นนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเคลียร์พลังงานเก่าๆ ปล่อยให้มันออกไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องของดวงดาวเนี่ยในเดือนนี้หลาย ๆ ดวงดาวเยอะมากๆเลยนะ เริ่มเดินถอยหลังนะคะโดยเฉพาะดาวพุธที่เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความคิดของเรานะคะ มันอาจจะนำพาคนเก่าๆมาให้คุณ เอาเรื่องเก่าๆที่เรารู้สึกว่ามันติดค้างในใจเนี่ย มันเข้ามาให้เราเคลียร์นะคะ ถ้าเดือนนี้เหมือนจิตใจเราหวนขึ้นไปถึงเรื่องเก่าๆ สิ่งเก่าๆ อดีตที่มันเจ็บปวดเนี่ย ให้เรียนรู้จากมันนะคะ เพราะว่าคุณยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอนะคะ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องปล่อยตรงนี้ออกไปก่อนนะ ทีนี้ถามว่าสิ่งใดที่เหมาะกับเรานะคะ ในการทำในเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นงานที่ค้างหรือเป็นโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำมันมานานนะคะ คุณสามารถที่จะเอากลับมาปัดฝุ่นมาคิดใหม่มาทำใหม่ได้นะคะ ใครที่ตั้งใจทำงานอะไรบางอย่างอยู่ ต้องบอกว่าในเดือนนี้มันอาจจะมีเรื่องที่ยังให้เราต้องแก้อยู่นะคะ ความสำเร็จหรือการขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยอาจจะกึ่งๆนะประมาณ 60% นะคะ เพราะฉะนั้นเผื่อใจไว้ว่าเวลาทำงานเนี่ยให้เผื่อเวลาในการแบบล่าช้าติดขัดอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็มีไพ่ Strength ขึ้นมาก็เป็นไพ่ของราศีคุณนะคะ เดือนนี้บอกว่าเป็นเดือนแห่งการที่กลับคืนสู่ความเป็นตัวเองนะคะ ไพ่ Strength มีความหมายถึงความอดทน การมีพละกำลัง การที่ให้เวลาในการรักษาเยียวยานะคะ keyword ของใบนี้นะคะ Strength คือการแสดงออกถึงความต้องการที่แท้จริงของเรา การกล้าที่จะเป็นตัวเอง แม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามันยากลำบาก เพราะฉะนั้นสิ่งนะคะในเดือนนี้ต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็กลับมาทวงบัลลังก์ของคุณอีกครั้งหนึ่ง ได้ไพ่ราชาไม้ด้วยนะคะ คิดว่างานเยอะแน่ๆเลยนะคะสำหรับเดือนนี้ของทีมสิงห์นะคะ แต่ว่าก็ถือว่าถ้าเราจัดระเบียบมันได้ดีนะคะ ก็จะผ่านไปได้นะคะ คุณอาจจะได้รับคำแนะนำคำช่วยเหลือจากผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาเป็นคนที่จัดการทำงานอะไรเก่งอย่างนี้อยู่แล้วด้วยนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะแม่หมอโซมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอใครเข้ามาเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะสองใบนี้เป็นไพ่ธาตุไฟ เป็นไพ่ธาตุไฟทั้งคู่นะคะ จะเจอคนที่ รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะ มีเซ็กซ์พิลสูงอย่างเงี้ย ราชาไม้ค่อนข้างที่จะ โดดเด่นนะคะพูดจามีความคล่องแคล่วว่องไวนะคะ เป็นแบบนี้แต่ว่าก็ต้องบอกว่าถ้าเจอคนในลักษณะนี้นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยลองดูนิดนึงนะคะ ลองค่อยๆคุยทำความรู้จักทำการศึกษากันไปก่อนไพ่บอกว่าการพูดคุยในเดือนนี้นะคะ จะยังเหมือนคุยกันไปเรื่อยๆ มันค่อนข้างใช้เวลาในการทำความรู้จักเหมือนกันนะคะ ใครที่เป็นลักษณะว่ามีความสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกับใครสักคนหนึ่งนะคะ เหมือนความสัมพันธ์มันอาจจะยังมีความไม่ชัดเจนอยู่นะคะ คือเขาคนนั้นหรือว่าตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีทางเลือกมีคนอื่นเข้ามาให้เลือกมากกว่า1คน2คนนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเลือกไม่ถูกนะ คนนึงเราก็ถูกใจคนนึงก็รู้สึกว่ามีความผูกพันกันมานานนะคะไพ่จะให้คำแนะนำอย่างไรกับในเดือนนี้เลือกไม่ถูกจริงนะ คุณได้ไพ่2ดาบนะคะ ในลักษณะนี้อยากจะให้กลับมาคอนเน็กกับที่หัวใจของเรานะคะ ไพ่ราศีสิงห์เป็นไพ่ที่พูดถึงจักระในบริเวณหัวใจของเรานะ ถามว่าจริงแล้วตัวเราเนี่ย รู้สึกอย่างไรต้องการอะไรนะคะ คนที่เราคุยอยู่ด้วยเนี่ยเราเพียงหลงเสน่ห์รูปลักษณ์ภายนอก หรือว่าเป็นคนที่ทำให้หัวใจเรานั้นมันอบอุ่นนะคะ เราจะเลือกแบบไหนลองดูนะคะในเดือนนี้